แกะได้ละ มีอะไรบ้างคะในนี้
มีเด็ก
มีน้อง มีพี่
มีขวดนำ
มีขวดน้้ำ
มีกระเป๋ามีเก้าอี้
กระเป๋า
มีโต๊ะ มีเก้าอี้ แล้วก็มี
มีโต๊ะ อีกตัวหนึ่งมีเตียง อันนี้มันโต๊ะอะไรอ่ะ
หมดแล้ว
โต๊ะเหมือนโต๊ะทำงาน โต๊ะเรียนหนังสือ ตรงนี้มีอะไรให้ใส่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนมีอะไรให้มาเสียบหรือปะ
เอาขวดน้ำมาเสียบคว่ำลงไป
เฮ้ย ไม่ใช่ละ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเรามาจัดเรียงกันแล้วเดี๋ยวถ่ายใหม่ อันเนี้ยขอแม่ขอแม่ถ่ายให้เพื่อนดูหน่อย ปากเขาอะกินน้ำกินนมจริงไม่ได้ณดาเขาก็เลยเอามาเจาะ อ่ะณดาถือไว้ลูก เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะ เราจะเล่นกันในบ้านแล้ว เล่นกันในบ้านนี้ นี่เป็นบ้านเขา ชวบนี่ไง พอเราตั้งอย่างนี้ใช่ไหม ตั้งอย่างนี้ก็เป็นบ้านเลยใช่ป่ะ
ใช่
เราก็มาจัดบ้านกัน ดาเรียงเลยทำบ้าน
อยู่ไหน
มันมันตามมาตลอดเลยตัวเนี้ยอือ
เออของอยู่ไหนหรอ
แล้วทำไงอ่ะเล่นอ่ะเล่นเลยลูก จัดเลี้ยงบ้านเลย จะให้ไปจัดเลี้ยงในบ้านนู้นดีไหม หรือว่าเอาในนี้แหละ
เอาแล้ว
อันนี้ อันนี้ของเก่าเขา มีกี่ห้อง นี่อันนี้ของใหม่ มีชิงช้าด้วยนะ เอาชิงช้าเข้ามาด้วย เอาชิงช้ามาเป็น prop ด้วย ไว้ข้างๆนี่แหละ นี่ชิงช้านี้ได้มาจากไดโซหกสิบบาท
ดูสิอ่ะเอาเด็กเอาน้องเขาใส่กระเป๋า
<laughs> น้องใส่กระเป๋าน่ารักอ่ะ นั่งได้ปะ ต้องยืนอย่างเดียวเหรอ
นั่งนั่งไม่ได้หรือเปล่า
งั้นแล้วนอนเตียงใจใจจริงป่ะ
เฮ้ย
เหมือนตัวเขายาวอ่ะถ้าด้านนั่งเล่นตรงนี้สิมองไม่เห็น เหมือนตัวเขายาวกว่าเตียงป่ะ
ใช่
อืมนาดามองไม่เห็นอ่ะ เล่นข้างล่างดิ
น้ำหมด
นาดาไปใส่น้ำมาจริงๆ ปากก็ไปเจาะเอง เพราะว่ามันไม่มีรู ยืนไว้ก็ได้
ค่ะ
ยืนไว้ตรงนี้ก็ได้
ขาว เฮ้ยขาเอียงได้อยู่ ได้นิดเดียวเองอ่ะดูสิ
ไม่เป็นไร ก็นั่งตรงนี้ก็ได้ เนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้เหมือนเขากำลังช้อปปิ้งอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดัดขากัน
อ้าว คูโรมิไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ หล่นลงมาแล้ว
มาเมโลดี้ ไม่ใช่มาเมโลดี้ชินามอน
เนี่ยเปียกเดี๋ยวไปเปียกกระดาษนะ โอเค จัดเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้
แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำเขาออกมาใส่แก้วน้ำแทน
ใส่กระเป๋า ถือกระเป๋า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 ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
หิวน้ำจังเลย
หันมาทางนี้หน่อย โอ้กินน้ำกินน้ำไม่ได้จริงหรอกแต่ณดาไปเจาะรูมาณดาอย่าให้น้ำหก ในนี้นะ เดี๋ยวมันเลอะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
วันนี้วันเกิดณดาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ย
เป็นของขวัญวันเกิดให้น้องณดาด้วยนะคะ
ให้น้องนะจ๊ะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
ค่ะ
อยากให้ถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆจังเลย
พอถึงหนึ่งพันคนแล้วก็จะดีใจ
เย
พอดี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายไปด้วยคนนี้นะ
ย
จุ้งนง
บ๊ายบา ย
เตียงนี้ไม่ใช่ของคนพี่นะ เตียงนี้เป็นของคนน้อง แล้วเอาพี่มา พี่ไม่ต้องนอน เพราะว่า พี่เลี้ยงน้อง พี่ต้องคอยยืนดูน้องอย่างนี้ นี่ไง อันนี้ไปจริงๆแล้วนะ บุยบุย
ปัวกระปุย